ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้แทนเชิญและมอบสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์แก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีวันนี้ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านผู้ประสบภัยบ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่สี่ ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานพิธีเชิญและมอบสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย โดยมีนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีกล่าวรายงานสถานการณ์และการช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบอัคคีภัยพร้อมด้วยนางสาวกิติยานายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกภัทรชัยกอสนานรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนายทัศน์เหลืองสะอาดปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนายชำนาญแต่งจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่สี่ ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีได้เกิดเหตุอัคคีภัยขึ้นส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหนึ่งหลังคาเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนสองรายไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตบ้านเรือนได้รับความเสียหายรวมถึงสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวัน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องครัวเครื่องนอนแก่ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบเหตุอัคคีภัยจึงได้มอบหมายให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย
จังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี พร้อมนำหน่วยบริการด้านต่างๆ ไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ให้สามารถเข้าถึงการบริการ และข้อมูลข่าวสารของภาครัฐ ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน วันนี้ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ แปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธรัตน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และนายสมบูรณ์ แผนสมบูรณ์ ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี ให้การต้อนรับพร้อมทั้งรายงานปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวตำบลหนองบัวเข้าร่วมโครงการเช่นกัน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้พบปะพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ และผู้นำท้องถิ่น และประชาชนที่มาร่วมโครงการจากนั้นได้มอบพันธุ์ปลาจำนวน ยี่สิบ ถุง ให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ พร้อมทั้งมอบน้ำตาลทรายจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ให้แก่โรงเรียน เพื่อสมทบโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน อีกทั้งยังมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค หรือถุงยังชีพแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสจำนวน สองร้อย ชุด หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมหน่วยบริการของส่วนราชการ และองค์การต่างๆที่ได้นำหน่วยบริการเคลื่อนที่มาให้บริการประชาชนทั้งนี้การจัดโครงการเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการ และข้อมูลข่าวสารของภาครัฐได้อย่างทั่วถึง และเท่าเทียมกัน ตลอดจนประชาชนได้รับทราบนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และส่วนราชการอื่นๆ ที่จะขับเคลื่อนสู่พื้นที่ รวมถึงเพื่อให้หน่วยงานราชการได้มารับทราบปัญหา ความเดือดร้อน และความต้องการที่แท้จริงของประชาชน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลสัมฤทธิ์รวมถึงได้นำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีในปีต่อไป
ก็รายงาน ไม่น่าไม่เหมือน หน้าไม่เหมือนคนเกษียณเลย โอเคจ้าโอเค ได้ของดีด้วย โอ้ยอย่างดีด้วยอย่างแข็งด้วย ดีไม่ออกแพ็กเกจเสือมังกรนะ
จังหวัดกาญจนบุรีจัดแถลงข่าวการจัดงานรอยทางเจริญธรรมเพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณอุทยานพระพุทธศาสนานานาชาติหอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้าอำเภอเมืองกาญจนบุรีวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ บริเวณอุทยานพระพุทธศาสนานานาชาติ หอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้า อำเภอเมืองกาญจนบุรี นายอธิสรรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นางพันวิภาปิยมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำแสดงข่าวการจัดงานรอยทางเจริญธรรมเพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรพร้อมด้วยพระกิตติสุวัฒนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทวสังฆารามนางสาวพรพันธ์กลิ่นเกษรวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีดร.ธีรชัยชุติมันประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนายปราณยุทธขาวพัฒนาวันรองผู้อำนวยการททท.สำนักงานกาญจนบุรีนายเกรียงไกรจงเจริญรองนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีร่วมกันแถลงข่าวโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมแถลงข่าว จังหวัดกาญจนบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีกำหนดจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรรอยทางเจริญธรรมซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าอีกทั้งเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนาอุทยานการเรียนรู้พระพุทธศาสนานานาชาติหอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวงรวมไปถึงเพื่อช่วยส่งเสริมเอกลักษณ์และภาพลักษณ์ที่ดีของพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพในการมีส่วนร่วมทำนุบำรุงและส่งเสริมพระพุทธศาสนาตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในมิติศาสนาและวัฒนธรรมโดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมในจังหวัดเป็นฐานสร้างรายได้แก่ประชาชนและเครือข่ายทางวัฒนธรรมในจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรรอยทางเจริญธรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานการเรียนรู้พระพุทธศาสนานานาชาติหอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรซึ่งภายในงานจะมีทั้งพิธีทางศาสนากิจกรรมตักบาตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมนิทรรศการประวัติศาสตร์และพระกรณียกิจของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ารวมถึงตลาดวัฒนธรรมและตลาดย้อนยุคแสดงภูมิปัญญาท้องถิ่นและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมผ่านการแสดงละครเวทีแสงสีเสียงการประกวดเพลงเหยเพลงลูกทุ่งและคลิปสั้นคำสอนสมเด็จพระสังฆราชเจ้าและในช่วงค่ำของทุกวันจะมีการจัดไนท์มิวเซียมรอยทางเจริญธรรมเปิดพื้นที่ให้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในบรรยากาศร่วมสมัยสะท้อนแนวทางของการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ที่ไม่เพียงให้ข้อมูลแต่ยังสร้างความประทับใจและแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เข้าร่วมงานทุกคน
สบอสามบ้านโป่งประชุมรับฟังความคิดเห็นเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายชุติเดช กมลนุชนุชผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งได้มอบหมายให้นายมณะเพิ่มพูนผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งเป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นในการประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้การประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเป็นไปอย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพ โดยมีนายประวุฒิเปรมปรีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระประธานเครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์บ้านแก่งปลากดตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่ารวมทั้งประชาชนผู้มีส่วนได้เสียได้แก่ผู้เข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าผู้ขออนุญาตหรือผู้ได้รับอนุญาตให้กระทำการในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ผู้ขออนุญาตหรือผู้ได้รับอนุญาตครอบครองเพาะพันธุ์ค้านำเข้าส่งออกสมาคมผู้ประกอบการและผู้ประกอบกิจการสวนสัตว์ อยู่อาศัยหรือทำกินภายใต้โครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วม ทั้งนี้ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด และมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ควงเล็บหนึ่ง ด้านกฎหมายและพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สามสิบสอง ได้กำหนดให้หน่วยงานของรัฐที่เป็นผู้รับผิดชอบการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายให้ทำการประเมินผลสัมฤทธิ์อย่างน้อยทุกห้าปีนับตั้งแต่วันที่กฎหมายเริ่มมีผลใช้บังคับหรือทุกรอบระยะเวลาอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงเพื่อให้สามารถปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมกับสภาพการที่เปลี่ยนแปลงไปและให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ในฐานะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการบังคับใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ จึงได้จัดให้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนทั้งประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ทรงคุณวุฒิได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเสนอข้อเสนอแนะตลอดจนแบ่งปันประสบการณ์ในการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้เพื่อให้การดำเนินงานในอนาคตมีความชัดเจนมีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อความต้องการของสังคมได้ดียิ่งขึ้น และนำผลการรับฟังความคิดเห็นมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพัน
พันห้าร้อยหกสิบสอง ให้สอดคล้องกับหลักสากลและพันธกรณีระหว่างประเทศ การลดความซ้ำซ้อนและขัดแย้งของกฎหมาย โดยการประชุมรับฟังความคิดเห็นดังกล่าว จัดขึ้นระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด ที่ห้องประชุม อาร์ เอส Grand Ballroom ชั้น ห้า โรงแรม อาร์ เอส หรือราชสุภมิตร กาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มีผู้เข้าร่วมประชุมรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน
จังหวัดกาญจนบุรีเดินหน้าพัฒนาระบบข้อมูลสถิติและสารสนเทศระดับพื้นที่เสริมศักยภาพการบริหารจัดการยุคดิจิทัล วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมพอเพียง โรงแรมพิลูด อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นางพันวิภาปิยมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการพัฒนาข้อมูลสถิติและสารสนเทศระดับพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมพิธี โดยมีนางสาวมัทวรรณชัยสุวรรณสถิติจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของงาน การอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพบุคลากรผู้รับผิดชอบ การจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐระดับจังหวัด ให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาตัดสินใจเชิงนโยบายและรองรับแนวคิดเมืองอัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการบรรยายจากผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลและสถิติเชิงปฏิบัติการ อาทิ ดอกเตอร์พัชราพร สิริวรเวชยางกูล รองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติและนักวิชาการจากสำนักงานสถิติจังหวัดกาญจนบุรี ตลอดวันมีการบรรยายในหัวข้อสำคัญอาทิการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ Smart City การจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐและการนำไปใช้ประโยชน์ การจัดเตรียมชุดข้อมูลและการจัดเตรียมทรัพยากรข้อมูล การใช้งานระบบบัญชีข้อมูลระดับพื้นที่ และการใช้ประโยชน์ข้อมูล จากระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจากหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ และต่อยอดการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการจังหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ ชาวบ้านสารวะร่วมกันสร้างกุฏิพระสงฆ์พัฒนาพื้นที่รอบๆวัดเนื่องในวันเข้าพรรษา ที่สำนักสงฆ์สารวะหมู่ที่สี่ ตำบลไร่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร นายคมสันพิทักษ์ชาติคีรี กำนันตำบลไร่โว่ พร้อมด้วยพระสงฆ์สามเณรชาวบ้านชายหญิง เด็กๆ ครู ทหารชุดประสานงานโครงการในพระราชดำริ และกลุ่มจิตอาสาสังขละบุรี ร่วมกันสร้างกุฏิที่พักสงฆ์ เทคอนกรีตเสาและพื้น ซึ่งก่อนหน้านี้พระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านได้ช่วยกันขุดหลุมเทเสาตอหม้อผูกเหล็กและตีแบบรอ ซึ่งกุฏิที่สร้างมีทั้งหมดจำนวนสามหลังมีขนาดกระทัดรัด สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตร โดยภายในแบ่งพื้นที่เป็นที่พักและห้องน้ำในตัว เนื่องจากเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนที่มีฝนตกชุก ซึ่งหากพระสงฆ์ต้องเข้าห้องน้ำไกล จะทำให้เปียกและอาจลื่นล้มได้ สำนักสงฆ์สารวะเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก โดยความร่วมมือของชาวบ้านในหมู่บ้านสารวะ และพุทธศาสนิกชนจากหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีและใกล้เคียง ช่วยกันสละทุนทรัพย์ในการก่อสร้างในรูปแบบของการทอดผ้าป่า เพื่อให้เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจและเป็นที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา ปัจจุบันมีพระศักดิ์ทิตธรรมโม เป็นผู้ดูแล มีพระชาวเมียนมาและสามเณร ซึ่งเป็นลูกหลานของชาวบ้าน จำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ ในการก่อสร้างกุฏิสงฆ์ทั้งสามหลังมีพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมเทปูนหินเหล็กทรายและอื่นๆ โดยมีกลุ่มจิตอาสาสังขละบุรีและชาวบ้าน ร่วมกันขนส่งวัสดุด้วยรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อจากอำเภอสังขละบุรี มายังหมู่บ้านซึ่งมีระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร บนเส้นทางที่เป็นภูเขาสูงชัน ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงกว่าๆในการเดินทาง นอกจากการช่วยกันสร้างกุฏิที่พักสงฆ์แล้วในวันนี้ชาวบ้านยังแบ่งกันช่วยตัดกอไผ่ที่ล้มขวางทางเข้าหมู่บ้าน การทำความสะอาดพื้นที่รอบๆสำนักสงฆ์ การประกอบอาหารคาวหวาน ก๋วยเตี๋ยวและบวชมันญี่ปุ่น เพื่อถวายเพลพระสงฆ์สามเณรและผู้ที่มาร่วมกันทำงานในวันนี้ได้อิ่มท้อง นายพุทธชัยช่วยบำรุงวงชาวบ้านคุณครู เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ผู้นำชุมชนกับชาวบ้านที่นี่จะใช้โอกาสในวันพระและวันสำคัญทางศาสนา ร่วมกันพัฒนาสถานที่สำคัญในหมู่บ้านเช่นวัดโรงเรียน สุขศาลาพระราชทาน ถนนเข้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทำให้ทุกคนได้พบปะพูดคุย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำชุมชนข้าราชการที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ กับชาวบ้าน ทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน เกิดความสมัครสมานสามัคคีในหมู่บ้าน เป็นแบบอย่างที่ดีให้เยาวชนได้พบเห็น ส่วนเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้มีโอกาสเรียนรู้และเก็บประสบการณ์เพื่อนำไปใช้ในการดูแลครอบครัวและชุมชนต่อไปในอนาคต บ้านสารวะเป็นชุมชนกะเหรี่ยงโผล่ในตำบลไล่โว่ที่ยังดำเนินชีวิตตามแบบบุรุษชาวกะเหรี่ยง ประกอบอาชีพด้านการเกษตร การทำไร่ข้าวและนาปลูกข้าวไว้กินภายในครัวเรือน และทำสวนผสมผสานปลูกกล้วย หมาก มะพร้าว ผลไม้กาแฟ บุก ขมิ้น พลูไว้กินและขายเป็นรายได้ ปัจจุบันมีประชากรทั้งหมด หกร้อยห้าสิบเจ็ด คนจาก หนึ่งร้อยสามสิบหก ครัวเรือน
啊，对我现在那我啊，那那个啊，我们念掉呢，那也就。
โอเคขอบคุณครับ
มันก็บอกครับพี่ชัยถามหน่อยว่าไอ้กิจกรรมแบบเนี้ยในสในชุมชนเรานะเกิดขึ้นบ่อยไหม
ก็ครับเป็นอาจจะเป็นวันพระนะครับวันโกนวันพระอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าชาวบ้านนัดกันครับ
อืม ครับ ครับ
บางทีก็ โดยที่ไม่ได้นัดหมายครับก็อาจจะเรียกกันทางวอบ้างอะไรบ้าง
อืม ครับ อย่างวันเนี้ยสิ่งที่เราพวกเรามาทำเรามาทำอะไรครับช่วยเล่าให้พี่ชัยฟังหน่อย
อ่า มาเป็นอ่าสร้างห้องน้ำครับเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำครับเป็นกุฏิกุฏิพระสงฆ์
อืมครับ
ครับ แล้วก็มีฟานกอไผ่พัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็บริเวณเขตรอบๆวัดครับ
อืม ครับแต่ปกติ
กรมชลประทานลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้างานจ้างสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำลำตะเพินตอนบนระบบผันน้ำจังหวัดสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิเชษฐ์รัตนประสาทกุล ผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรม กรมชลประทาน พร้อมคณะผู้บริหารนำสื่อมวลชน ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อติดตามความก้าวหน้างานจ้างสำรวจออกแบบ โครงการอ่างเก็บน้ำลำตะเพินตอนบน ระบบผันน้ำ จังหวัดสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี โดยลงพื้นที่ที่สำนักชลประทานที่ สิบสาม และเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนายพิเชษฐ์รัตนประสาทกุล ผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรม กรมชลประทานกล่าวว่า พื้นที่บริเวณรอยต่อของจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรี ได้แก่ อำเภอหนองปลือ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี และอำเภอด่านช้าง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพื้นที่แห้งแล้ง การพัฒนาแหล่งน้ำส่วนใหญ่ เป็นโครงการขนาดเล็ก ประเภทอ่างเก็บน้ำ และฝายทดน้ำตามลำน้ำจะมีเพียงอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางที่มีความจุ เก็บกักประมาณ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร จึงไม่เพียงพอที่จะส่งน้ำไปให้พื้นที่อื่นๆที่เดือดร้อนได้ พื้นที่ลุ่มน้ำห้วยตะเพินตอนบน หรือพื้นที่รับน้ำเหนืออ่างเก็บน้ำลำตะเพินปัจจุบัน มีศักยภาพปริมาณน้ำท่าค่อนข้างมาก โดยมีปริมาณน้ำท่าเฉลี่ยรายปี ที่ไหลลงอ่างประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดห้าหก ล้านลูกบาศก์เมตร และสามารถผันไปช่วยเหลือพื้นที่เกษตรในพื้นที่โครงการได้ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี ก่อนหน้านี้ได้สำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำลำตะเพินตอนบนเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนนี้เป็นการสำรวจออกแบบระบบผันน้ำเพิ่มเติม การออกแบบแนวท่อผันน้ำจะวางลัดเลาะไปตามแนวถนนเดิมเป็นหลัก โดยท่อผันน้ำสายหลัก เอ็ม พี มีความยาวประมาณ สามสิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร สามารถบริหารจัดการน้ำส่งให้พื้นที่ชลประทานได้ประมาณ หน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ไร่ และมีแนวท่อผันน้ำต่อจากท่อผันน้ำสายหลัก เอ็ม พี เป็นท่อผันน้ำสายหลักที่หนึ่ง เอ็ม พี หนึ่ง มีความยาวประมาณ ยี่สิบเก้าจุดแปด กิโลเมตร มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตร จะผันน้ำเกือบตลอดปี ส่งน้ำโดยตรงไปยังพื้นที่เกษตรบริเวณพื้นที่ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ ในบางส่วน และพื้นที่ชลประทานเปิดใหม่ บริเวณตำบลหนองนกแก้ว และตำบลทุ่งกระบ่ำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี และจะผันน้ำไปเติมให้อ่างเก็บน้ำห้วยเทียน และสระเก็บน้ำต่างๆ ตามแนวท่อผันน้ำ พื้นที่ชลประทานที่ได้รับประโยชน์ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ไร่ และท่อผันน้ำสายหลักที่สอง เอ็ม พี สอง มีความยาวประมาณ ยี่สิบจุดเจ็ด กิโลเมตร มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จะผันน้ำในช่วงฤดูฝนเป็นหลัก ส่งน้ำไปยังพื้นที่อำเภอด่านช้าง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยจะผันน้ำไปเติมให้อ่างเก็บน้ำห้วยตะเคียนและอ่างเก็บน้ำพุปลาก้าง ส่วนที่เหลือจะผันไปเติมให้อ่างเก็บน้ำห้วยทวีป อนาคต และคลองส่งน้ำชลประทาน เลียบถนนสาย สามสามสาม พื้นที่ชลประทานที่ได้รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบ ไร่ โครงการนี้จะทำให้มีน้ำต้นทุนมาเสริมให้กับประชาชนในอำเภอหนองปลือ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี และอำเภอด่านช้าง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อใช้สำหรับการเกษตรเพื่อการอุปโภคบริโภคอีกด้วย โดยตลอดการดำเนินงานได้จัดกิจกรรมเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น โดยการหารือร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นำไปสู่การพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการให้มากที่สุด โดยการสำรวจออกแบบจะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมชลประทานต้องมีขั้นตอนการขออนุมัติงบประมาณจากครม.ซึ่งไม่สามารถระบุระยะเวลาที่แน่ชัดได้
เรา
ของรถ
กรมชลประทานกระทรวงเกษตรนะครับชี้แจงเรื่องงานจ้างสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำลำตะเพินตอนบนระบบผันน้ำครับ เป็นระบบผันน้ำ ซึ่งผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำตะเพินตอนบนครับปัจจุบันอ่างเก็บน้ำลำตะเพินตอนบนเนี่ยอยู่ในระหว่างของงบประมาณการก่อสร้างเราดำเนินการสำรวจและออกแบบเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการของอนุมัติโครงการเพื่อเปิด โครงการก่อสร้างนะครับตัวอ่างลำตะเพินตอนบนนะครับเอาดูรูปนี้ดีกว่าครับ นะครับเป็นเขื่อนหินทิ้งสูงประมาณ สามสิบแปดเมตรนะครับมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ สิบแปดล้านนะครับ ดูจากรูปนี้นะครับอ่างเก็บน้ำลำตะเพินเนี่ยครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัด สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีก็จะได้รับประโยชน์จากท่อ เอ็ม พี สอง นะครับ จะมาเติม น้ำที่อ่างเก็บน้ำพุปะก้างนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ได้รับประโยชน์บริเวณเหนืออ่างกระเสียว แล้วก็บริเวณ อำเภอหนองยะไซติดถนนสามสามสามนะครับ พื้นที่สองส่วนนี้ก็รวมแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่เศษ นะครับ ท่ออันนี้ใช่ครับก็คือที่อ่างพุปะก้างนี่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกพืชไร่แล้วก็พืชสวนนะครับ ประมาณสักห้าร้อยไร่ ตอนนี้โครงการชลประทานสุพรรณบุรีก็ได้ก่อสร้างระบบส่งน้ำเป็นระบบท่อ เพื่อจะส่งน้ำให้อยู่ครับ
กิจการรุ่งค้าซึ่ง รับหน้าที่ในการศึกษาสำรวจและออกแบบระบบผันน้ำนะครับก็ระบบผันน้ำเนี่ยก็จะผันน้ำมาจากตัวเขื่อน อ่างเก็บน้ำลำตะเพินตอนบนซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัว กรมชลประทานนะครับก็ได้ทำการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการขออนุมัติก่อสร้างนะครับผมสำหรับงานนี้ก็จะมีระบบผันน้ำหลักๆเลยนะครับก็จะมีท่อนะครับเป็นท่อรับน้ำจากตัวอาคารรับน้ำตัวเขื่อนใหม่นะครับซึ่งตัวเขื่อนใหม่เนี่ยจะก่อสร้างอยู่สูงกว่าตัวเขื่อนเดิมเนี่ยไปประมาณสักสามสิบเมตรงั้นมันก็จะมีเฮด ความสูงของน้ำอ่ะดันน้ำให้ไหลไปตามท่อได้นะครับก็จะไหลผ่านท่อ การศึกษาเดิมเนี่ยตรงนี้เขาเขาศึกษาไว้สองท่อขนาดท่อเมตรแปดสิบกับเมตรหกสิบแต่ปัจจุบันเราได้ทบทวนแล้วนะครับก็รวมมาเป็น เมตรแปดสิบเพื่อให้บริหารจัดการง่ายแล้วก็ก่อสร้างได้ง่ายนะครับ ก็ท่อตรงนี้ส่งด้วยระบบเขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเราได้ยก การออกแบบเราได้ อ่างบนเนี่ยครับ ยกระดับน้ำให้สูงกว่าตัวอ่างล่างเนี่ยประมาณสักสามสิบเมตรเพื่อสร้างแรงแรงดันน้ำประปาระบบประปาครับยิ่งสูงมันก็จะส่งน้ำไปได้ไกลขึ้นครับที่ต้องยกเพราะว่าเนื่องจาก เอ็น พี เอ็น พี สองนะครับตัวนี้มันส่วนใหญ่มันขึ้นเนินอ่า ก็เลยต้องยกขึ้นไปเพื่อให้มันมีแรงดันน้ำผ่านไปได้นะครับนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าตรงนี้ จะจะผันเฉพาะช่วงฝนเป็นหลักเพราะว่าช่วงฝนเนี่ยน้ำก็จะเต็มอ่าง เต็มระดับเก็บกักของของอ่างตัวบนเนี่ยมันมีแรงแรงดันสูงก็ส่งไปได้ครับส่วนตัวเนี้ยข้างล่างเนี่ยนอกจาก ผันหน้าฝนแล้วเนี่ยครับ หน้าแล้งก็สามารถที่จะใช้น้ำที่เก็บกักไว้ในตัวอ่างประมาณสิบแปดล้านเนี่ยฮะ ก็มาส่งให้พื้นที่ ทางทางด้านล่างได้นะครับผม
การออกแบบมั่นใจมาก
นี้จากการทบทวนนะครับมีปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างประมาณสัก แปดสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรล้านลูกล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับผมแล้วตัวอ่างเนี่ยอ่างตัวล่างเนี่ยก็เก็บน้ำไว้ประมาณห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรส่วนตัวตัวบนเนี่ยประมาณสิบแปดล้านก็ปริมาณ